Good morning မင်္ဂလာပါ။
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงานของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยน้อย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตร เขตหนึ่งค่ะ
เรียนดีมีความสุข
ด้านที่หนึ่ง ความปลอดภัยของสถานศึกษาและภูมิคุ้มกัน มีแผนเผชิญเหตุในสถานศึกษาทั้งสามขั้นตอนคือ ก่อนเกิดเหตุ ขณะเกิดเหตุ และหลังเกิดเหตุ มีการประเมินและปรับปรุงมาตรการความเสี่ยงของอาคาร สถานที่สิ่งแวดล้อม และพื้นที่ทำกิจกรรมการเรียนรู้ รวมถึงระบบไฟฟ้า โดยมีแผนการปรับปรุง บำรุงรักษา เพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย อบอุ่น มีความสุข เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการจัดสวัสดิภาพให้กับนักเรียน ตั้งแต่เดินทางออกจากบ้าน สู่ประตูรั้วโรงเรียน จนออกจากโรงเรียนสู่บ้านพักนักเรียน รวมทั้งให้บริการดูแลด้านโภชนาการ น้ำดื่มสะอาด และสุขภาวะอนามัยที่ดีของนักเรียนทุกคน มีการซ้อมแผนฉุกเฉิน หรือมีกิจกรรมส่งเสริมความปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงสร้างองค์ความรู้ในการรับมือกับภัยสี่กลุ่ม ให้แก่ผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีเครือข่ายดูแลความปลอดภัยให้กับนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษา โดยการประสานความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่สาธารณสุข หน่วยงานภายนอก ชุมชน หรือผู้ปกครอง อย่างเป็นรูปธรรม จัดทำอาหารกลางวันให้กับนักเรียนชั้นประถมวัยถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ครบทุกคน ตามโปรแกรม Thai School Lunch อย่างมีคุณภาพ และถูกต้องตามระเบียบการจัดซื้อจัดจ้าง ด้านที่สอง คุณภาพการจัดการศึกษา มีหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย หลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรรายวิชาที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงและเป็นปัจจุบัน มีแผนการพัฒนาการศึกษา โครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมการศึกษาปฐมวัย เช่น โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับปฐมวัย จัดสภาพแวดล้อมและสร้างบรรยากาศ ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน เพื่อให้ผู้เรียนรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย รวมถึงมีปฏิสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างครูกับผู้เรียน จัดให้มีและใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน สถานที่สำคัญในชุมชนและภูมิปัญญาท้องถิ่น มีการส่งเสริมจัดการเรียนรู้เชิงรุก เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะ และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีระเบียบว่าด้วยการวัดและประเมินผล ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่เป็นปัจจุบัน มีคู่มือวัดและประเมินผลการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ทะเบียนนักเรียนถูกต้องเป็นปัจจุบัน มีเอกสารธุรการประจำชั้นเรียน เช่น ปพห้า ปพหก สอดคล้องกับตัวชี้วัดปลายทาง มีการจัดทำสารสนเทศผลการประเมินสมรรถนะสำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนที่เป็นปัจจุบัน และสามารถนำมาใช้ได้ทันที มีโครงการหรือกิจกรรมเสริมทักษะ การอ่านเขียนการคิด คำนวณและมีกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน การคิดวิเคราะห์อย่างสร้างสรรค์และมีเหตุผล มีแผนและดำเนินการตามแผนการจัดการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี มีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้มาช่วยในการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะดิจิทัล และการพัฒนาทักษะภาษาต่างประเทศ มีแผนการขับเคลื่อนการยกระดับ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต รวมทั้งนำผลจากการทดสอบไปใช้ในการยกระดับ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต มีการสำรวจแววความสามารถพิเศษของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ของสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา มีการเสริมสร้างนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษบนฐานพหุปัญญา และส่งเสริมศักยภาพนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ตามแนวคิดพหุปัญญา มีการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งเสริมสมรรถนะสำคัญ และการนำตนเองในการเรียนของนักเรียน มีการส่งเสริมศักยภาพด้านศิลปะวัฒนธรรม และความสามารถกีฬา Soft Power มีการปลูกฝังในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ และมีการจัดกิจกรรมเรียนรู้โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ มีและพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และส่งเสริมความรักชาติ ศาสตร์กษัตริย์ สู่ห้องเรียนวิถีใหม่ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลที่ทันสมัย ด้านที่ สาม การเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้ ดำเนินการตามองค์ประกอบสำคัญ ห้า ประการของระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ในการป้องกันเฝ้าระวัง และดูแลช่วยเหลือเด็กกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา และกลุ่มพิเศษตามความต้องการจำเป็นรายบุคคล มีระบบการแนะแนวในโรงเรียนที่ครอบคลุมการชี้แนะ โคชชิ่ง ด้านการศึกษาอาชีพส่วนตัวสังคม และเป้าหมายชีวิตของผู้เรียนอย่างเป็นรูปธรรม มีเอกสารประกอบหลักสูตรกิจกรรมแนะแนว มีแผนการจัดการเรียนรู้กิจกรรมแนะแนวระยะยาว กิจกรรมแนะแนวรายคาบ และมีปฏิทินการนิเทศภายในกิจกรรมแนะแนว มีการส่งเสริมทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต และทักษะการป้องกันภัยคุกคามจากการใช้อินเทอร์เน็ต และเทคโนโลยีให้กับผู้เรียน มีการส่งเสริมทักษะอาชีพที่จำเป็นแห่งอนาคต และการมีรายได้ระหว่างเรียนให้แก่ผู้เรียน การส่งเสริมสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ มีครูผู้สอนเพศวิถีศึกษาผ่านการอบรมในโปรแกรมพัฒนาครูเพศวิถีศึกษาแบบออนไลน์ สถานศึกษากำหนดรูปแบบการดำเนินงานเพศวิถีศึกษาของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอเป็นระบบ มีการขับเคลื่อนการยกระดับคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ด้านที่ สี่ ประสิทธิภาพการบริหารจัดการ มีการทบทวนแผนพัฒนาการศึกษา ห้า ปี ให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลด้านการศึกษา นโยบายของสพฐ และสพป ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีแผนปฏิบัติการประจำปี และแผนการใช้จ่ายงบประมาณที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาการศึกษา ห้า ปีของสถานศึกษา ด้านที่ ห้า ครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาพัฒนาตนเองให้มีความรู้และสมรรถนะครูด้านวิชาการ ด้านภาษาไทย ด้านภาษาอังกฤษ ด้านทักษะ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก และด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัย ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษามีแผนพัฒนาตนเองรายบุคคล ไอ ดี Plan ด้านที่ หก ภาคีเครือข่ายและการสร้างความร่วมมือ มีการนิเทศภายในสถานศึกษาครบทุกชั้นเรียนและนำปัญหาที่พบจากการนิเทศหรือปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนรู้มาสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ที่เป็นรูปธรรม มีการประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทั้งหน่วยงานภายนอก ชุมชน ผู้ปกครอง ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา และความปลอดภัยทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ผู้บริหารและคณะครู โรงเรียนบ้านห้วยน้อย ขอขอบคุณค่ะ